โอเค หัวข้อเทคนิคการสร้างภาพด้วยตัวเองต่อนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นเรื่องของการสร้างสรรค์วัตถุ Object หรือภาพที่เราต้องการใช้งานเองขึ้นมา โดยที่เราไม่จำเป็นที่ต้องไปดาวน์โหลดจากอินเทอร์เน็ต บางภาพเราสามารถสร้างสรรค์ขึ้นเองได้ง่ายๆนะครับ ด้วยปุ่มคำสั่ง insert shape ต่างๆนะครับ ฉะนั้นเรามาเรียนรู้วิธีการใช้คำสั่ง shape ในตัวโปรแกรม PowerPoint สักนิดหนึ่งก่อนละกันนะครับ เราทำความรู้จักเครื่องมือจัดการวัตถุ Merge Shape นะครับ อย่างที่ตัวอย่างก่อนหน้านี้เราได้เรียนรู้วิธีการ Merge Shape กับ Text ไปแล้ว Shape Merge Shape นั้นจะมี option เพิ่มให้เราเลือกอีกประมาณ ห้า option ก็คือคำว่า Union Combine Fragment Intersect Subtract นะครับ เป็นการรวม Object แต่ละ Object เข้าด้วยกัน เพื่อแสดงผลอะไรบางอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นจากภาพที่เป็นสามเหลี่ยมประกบกัน สาม ชิ้น ถ้าเราทำการ Union ก็คือการรวมกัน ถ้าเราเลือก Combine ก็จะได้ผลลัพธ์แบบนี้ ถ้าเราเลือก Fragment ก็จะได้ผลลัพธ์แบบนี้ ถ้าเราเลือก Intersect ก็จะเหลือแค่ตรงกลาง ถ้าเราเลือก Subtract ก็จะเหลือข้างนอกตรงนี้นะครับ ฉะนั้นส่วนที่เราต้องการแตกสีที่เป็นลักษณะช่องเหมือนช่องหลากสี ให้เราเลือกคำว่า Fragment นะครับ เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่เห็นเส้นขอบมาตัดกันตรงนี้ มันจะสามารถแยกออกเป็นชิ้นๆได้ เช่นตัวอย่างนี้นะครับ เราถึงจะสามารถทำได้นั่นเองนะครับ แต่วัตถุที่ผมต้องการให้ทุกท่านสร้างก็คือตัวรูปฟันเฟือง รูปฟันเฟืองที่ในโปรแกรม PowerPoint ไม่ได้เตรียมไว้ให้ แต่เราสามารถทำฟันเฟืองขึ้นมาเองได้ ด้วยวิธีการง่ายๆ ดังนี้ วิธีสร้างฟันเฟืองนะครับ หนึ่ง วาดรูปลักษณะอย่างนี้ขึ้นมาให้ได้ก่อน สอง ทำการ intersect สาม วาดวงกลมทับอีกครั้งหนึ่ง สี่ ทำการ union ห้า วาดวงกลมอีกครั้งหนึ่ง แล้วให้ใช้คำสั่ง combine อีกครั้ง ก็จะได้วัตถุ object ชิ้นนี้ขึ้นมา จากนั้นเราเอาฟันเฟืองมาทำการหมุน เพื่อให้ดูมีลูกเล่นอะไรมากขึ้น ลักษณะอย่างนี้เพื่อนำเสนอให้ตรงกลุ่มวัตถุประสงค์ที่เป็นเด็กเขาชอบมีการเคลื่อนไหวต่างๆ หรือทำแอนิเมชันได้นะครับ อันนี้เป็น